กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวความรักของน้องแมงปอกับน้องพู่กันกันเพื่อนสองคนนี้เป็นคู่รักกันแต่ต้องเลิกลากันทั้งทั้งที่ยังรักกันเพื่อนขอบคุณที่ทำให้รู้ว่าสุขและเศร้ามันเป็นยังไงฉันยินดีเสมอเมื่อเธอเลือกทางเดินใหม่ ทุกครั้งที่นึกถึงหัวเราะร้องไห้ปนเปกันไปแม้หัวใจของฉันสลายเสียใจแค่ไหนแต่ฉันก็ยินดีขอบคุณที่เคยรักกันขอบคุณสำหรับความห่วงใยขอบคุณสำหรับกำลังใจแม้วันนี้เราต้องเลิกจากกันไปแต่ฉันก็ยังขอบคุณแฮะคำคมก็มาอีกสำหรับน้องแมงปอกับน้องพู่กันนะครับสองคนนี้เขาเป็นคู่รักกันกันเพื่อนคบกันสมัยเรียนมหาลัยกันเพื่อนคบกันได้ประมาณ สองถึงสาม ปีในระหว่างที่คบหากันนะครับตัวของน้องแมงปอก็พาน้องพู่กันไปที่บ้านกันเพื่อนไปหาพ่อหาแม่ตัวของน้องพู่กันเองเป็นเด็กดีกันเพื่อนเป็นผู้ชายที่บุหรี่ไม่กินเหล้าไม่ดื่มกันเพื่อนเป็นคนดีแบบโคตรๆเอาใจแฟนขยันขันแข็งกันเพื่อนตัวของน้องแมปอก็ตกหลุมรักตัวของน้องพู่กันแบบอย่างจังกันเพื่อนอยากฝากผีผ่าไข้อยากจะให้ตัวของพู่กันดูแลกันเพื่อนสองคนนี้ก็เลยคบหากันไปไปมามาหาสู่กันกันเพื่อนทีนี้การที่น้องแมงปอพาตัวของน้องพู่กันไปที่บ้านตรงนี้เองก็กลายเป็นขี้ปากชาวบ้านกันเพื่อนป้าข้างบ้านอยากรู้ลุงข้างบ้านอยากเห็นกันเพื่อนซุบซิบนินทาว่าตัวของน้องแมงปอพาผัวเข้าบ้านโดยไม่ได้ตบได้แต่งกันเพื่อนหลังจากโดนนินทาบ่อยๆกลายเป็นขี้ปากชาวบ้านครอบครัวของน้องแมงปอก็เลยไปปรึกษากับครอบครัวของน้องพู่กันกันเพื่อนไปปรึกษากับพ่อของน้องพู่กันว่าจะเอายังไงตอนแรกเลยครอบครัวของน้องแมงปอบอกให้มามั่นมาหมายกันเพื่อนบอกเอาทองมาแค่เฟืองเดียวสลึงเดียวก็มั่นได้แล้วกันเพื่อนตรงนี้เองเพื่อไม่ให้เป็นขี้ปากชาวบ้านมั่นกันไว้ก่อนงานแต่งค่อยว่ากันวันหลังแต่พ่อของพู่กันไม่ยอมกันเพื่อนพ่อของพู่กันบอกว่าลูกชายผมทั้งคนผมทำแบบนั้นไม่ได้เดี๋ยวผมจะจัดงานให้ยิ่งใหญ่กันเลยทีเดียวกันเพื่อนเสนอสินสอดให้กับครอบครัวน้องแมงปอ สองแสน บาทพร้อมกับทองสองบาทกันเพื่อนอยากจัดงานใหญ่ๆอยากจะหน้าใหญ่หน้าโตกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นสไตล์ของพ่อพู่กันกันเพื่อนตรงนี้เองครอบครัวของแมงปอก็ไม่ได้ขัดกันเพื่อนอยากจะจัดยังไงก็จัดเดี๋ยวเขาสนับสนุนกันเพื่อนงานวันแต่งถูกจัดขึ้นมาถูกเตรียมขึ้นมาตอนแรกก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเพื่อนแต่ประเด็นสำคัญก่อนงานวันแต่งหนึ่งวันพ่อของพู่กันเดินไปกระซิบกระซาบกับแม่ของแมงปอกันเพื่อนก้มลงกราบงามๆบอกว่าผมไม่มีเงินเลยผมไม่มีตังมากันเพื่อนแม่ของแมงปอเข่าแทบทรุดกันเพื่อนจู่ๆมาบอกกระทันหันบอกว่าตัวเองไม่มีเงินมาจัดงานแต่งกันเพื่อนแม่ของน้องแมงปอก็ไม่รู้จะทำยังไงกันเพื่อนในเมื่องานแต่งมันถูกจัดเตรียมไว้แล้วสุดท้ายท้ายสุดตัวของน้องแมงปอกับน้องพู่กันก็ได้แต่งงานกันกันเพื่อนหลังจากงานแต่งเสร็จสิ้นนะตรงนี้เองพ่อของพู่กันตบบ่าแม่แมงปอเบาๆบอกว่าเดี๋ยวผมหาเงินมาเคลียร์ให้ภายในสิบห้าวันกันเพื่อนแม่ของน้องแมงปอก็ใจชื้นขึ้นมาเปราะหนึ่งแต่ปรากฏว่าพอครบสิบห้าวันพ่อของพู่กันไม่นำเงินมาเคลียร์กันเพื่อน หายจ้อยหายมิดกันเพื่อนหลังจากนั้นสองคนนี้นั่นก็คือแมงปอกับพู่กันก็เริ่มมีปัญหากันสุดท้ายท้ายสุดความรักของน้องแมงปอกับน้องพู่กันก็ต้องจบลงกันเพื่อนจากกันทั้งที่ยังรักกันเพื่อนเรื่องราวความรักที่แสนเศร้าความรักที่ต้องจบลงด้วยน้ำมือของผู้ใหญ่เพียงคนเดียวที่ไม่รักษาคำมั่นสัญญาเรื่องนี้จะมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของความรักของน้องแมงปอกับพู่กันให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ Hello Test มาฟังเรื่องราวความรักที่แสนเศร้าของเขาสองคนกันเลยครับผมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านบ่อถ้ำคูหาสวรรค์กันเพื่อนตำบลบ่อถ้ำอำเภอนานุวรรักษ์บุรีจังหวัดกำแพงเพชรกันเพื่อนชื่ออำเภอโคตรอ่านยากกันเพื่อนในหมู่บ้านแห่งนี้จะมีน้องผู้หญิงอยู่คนหนึ่งกันเพื่อนชื่อจริงๆของเขาก็คือนางสาวสิริพลทองอ้นอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีชื่อเล่นว่าน้องแมงปอกันเพื่อนตัวของน้องแมงปอเป็นหญิงสาวหน้าตาดีกันเพื่อนอวบนิดๆขาวหน่อยๆกันเพื่อนเธอเองเป็นนักศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์กันเพื่อนย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วเธอไปมอบตัวที่นั่นเธอไปเรียนที่นั่นกันเพื่อนในวันมอบตัวนั่นเองเธอก็พบกับชายรูปงามนามว่าพู่กันกันเพื่อนตัวของน้องพู่กันชื่อจริงๆก็คือนายวรพัฒน์ภูลเขตวิทย์กันเพื่อนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่ากันณปัจจุบันนี้กันเพื่อนตัวของพู่กันเป็นคนเงียบๆกันเพื่อนตูดปอดยอดขุนพลเขาผอมนิดๆกันเพื่อนตรงนี้เองก็มีการพูดคุยกับน้องแมงปอกันเพื่อนสองคนนี้ก็พูดคุยกันในระยะแรกกันเพื่อนหลังจากพูดคุยกันหลังจากติดต่อกันตัวของน้องแมงปอก็ตกหลุมรักน้องพู่กันกันเพื่อนเนื่องจากว่าน้องพู่กันเป็นคนดีโคตรโคตรบุหรี่ไม่กินเหล้าไม่สูบดูดม้านิดหน่อยให้ไม่ใช่อันนั้นมันแอดมินกันเพื่อนบุหรี่ไม่กินเหล้าไม่สูบไม่ติดเพื่อนไม่ติดเที่ยวกันเพื่อนตัวของน้องพู่กันจะเป็นคนเงียบๆกันเพื่อนตัวของน้องแมงปอก็เลยชอบก็เลยรักกันเพื่อนหลังจากนั้นสองคนนี้ก็คบหากันกันเพื่อนคบหากันได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนตัวของน้องพู่กันก็พาน้องแมงปอไปอยู่ที่บ้านแม่เลี้ยงกันเพื่อนอยู่ในเขตเทศบาลเมืองนครสวรรค์ตอนนั้นเองพ่อของพู่กันเขามีเมียใหม่กันเพื่อนเป็นแม่เลี้ยงของพู่กันพู่กันก็เลยพาน้องแมงปอไปอยู่ด้วยกันเพื่อนอยู่ไปอยู่มาได้สักพักปรากฏว่าพ่อของพู่กันดันไปเลิกกับแม่เลี้ยงกันเพื่อนพ่อของพู่กันก็เลยถูกแม่เลี้ยงของพู่กันไล่ออกจากบ้านกันเพื่อนพ่อของพู่กันเองเขามีอาชีพรับเหมาก่อสร้างเขาย้ายไปอยู่ตามที่ต่างๆเขาไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งกันเพื่อนการถูกไล่ออกจากบ้านตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาเพราะเขาสามารถไปอยู่ในแคมป์ก่อสร้างได้อยู่แล้วกันเพื่อนแต่ประเด็นสำคัญคือน้องพู่กันกับน้องแมงปอไม่มีที่อยู่สองคนนี้ก็เลยตัดสินใจไปเช่าหออยู่ด้วยกันกันเพื่อนการเช่าหออยู่ครั้งนี้นะครอบครัวของน้องแมงปอจะเป็นคน support ค่าใช้จ่ายให้กันเพื่อนแมงปอเองเขาจะมีแม่ชื่อว่าลำเพยกันเพื่อนแม่ลำเพยเป็นคนดีคอย support ลูกกันเพื่อนลูกขาดเหลืออะไรแม่ลำเพยจะเป็นคน support กันเพื่อนการที่พู่กันกับแมงปอไปเช่าห้องอยู่ตรงนี้เองแม่ลำเพยก็เป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้กันเพื่อนหลังจากนั้นแมงปอกับพู่กันก็ใช้ชีวิตมาเรื่อยๆกันเพื่อนอยู่ด้วยกันในหอพักกันเพื่อนตรงนี้เองก็มีการทำงานอยู่หลายอย่างบางครั้งก็ไปรับจ้างบางครั้งก็ขายของกันเพื่อนขายของเล็กๆน้อยๆพอได้ค่าอยู่ค่ากินกันเพื่อนสองคนนี้สู้ชีวิตมาด้วยกันกันเพื่อนลำบากอยู่พอสมควรอดมื้อกินมื้อ เนื่องจากว่าตัวของพู่กันเองเขาไม่มีคนสนับสนุนไม่มีคน support กันเพื่อน หลักๆเลยก็คือครอบครัวของแมงปอเป็นคน support กันเพื่อน ดังนั้นเงินที่ส่งให้คนคนเดียวแล้วต้องไปแบ่งใช้สองคนมันก็เลยทำให้สองคนนี้ค่อนข้างลำบากกันเพื่อน บางครั้งก็นั่งกินมาม่าถ้วยเดียวกัน บางครั้งก็นั่งกินไข่ต้มใบเดียวกันกันเพื่อน หลังจากสองคนนี้คบหากันได้สักระยะหนึ่งแมงปอก็มั่นใจว่าคนนี้คือคนที่ใช่ แมงปอก็เลยพาน้องพู่กันมาที่บ้านกันเพื่อน มาเจอแม่ลำเพยมาเจอครอบครัว ตัวของพู่กันเองเป็นเด็กดีกันเพื่อนมีสัมมาคาราเต้ให้ไม่ใช่นะมีสัมมาคารวะ เจอแม่แต่ไกลตรงนี้ก็ยกมือไหว้ก่อนเลยกันเพื่อน หลังจากนั้นตัวของพู่กันก็เข้าไปใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านของน้องแมงปอกันเพื่อนคอยช่วยเหลืองานต่างๆ งานไร่งานสวนตัวของพู่กันก็ทำกันเพื่อน เขาไม่เคยเกี่ยงงานเขาไม่เคยอิดออดกันเพื่อน เวลามาอยู่ที่บ้านของน้องแมงปอเขาช่วยงานเต็มที่กันเพื่อนทำให้แม่ลำเพยตกหลุมรักลูกเขยคนนี้อย่างจังกันเพื่อน บอกเลยว่าคนนี้ใช่คนนี้คือคนที่ดี ตัวของน้องพู่กันกับตัวของน้องแมงปอก็ไปไปมามากันเพื่อน เวลาวันหยุดเวลาปิดเทอมก็จะมาอยู่ที่บ้านของน้องแมงปอ เวลาไปเรียนก็ไปอยู่ที่หอพักกันเพื่อน พอไปไปมามาบ่อยๆ เข้าก็เป็นขี้ปากชาวบ้านแหละครับเพื่อนๆ ตรงนี้เองเป็นประเพณีของชนบทไทย เวลามีใครทำอะไรแปลกๆ ก็มักจะนินทากันเพื่อน ชาวบ้านร้านตลาดเขาเห็นกันเพื่อนว่าน้องแมงปอพาผู้ชายเข้าบ้านตรงนี้เองก็มีการซุบซิบนินทาไอ้ยะไอ้ยะตรงนี้มีผัวแล้วไอ้ยะไอ้ยะตรงนี้มีผัวแล้วลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อน ป้าข้างบ้านเริ่มพูดปั่นลุงข้างบ้านเริ่มอยากรู้กันเพื่อน อยากรู้ว่าสองคนนี้คบหากันยังไงตบแต่งกันหรือยังลักษณะเป็นแบบนั้นกันเพื่อน ชาวบ้านเขาลือกันให้แซดกันเพื่อนว่าน้องแมงปอพาผัวเข้าบ้านโดยไม่ตบได้แต่ง ตรงนี้เองก็สร้างความอับอายให้กับครอบครัวของน้องแมงปอกันเพื่อน หลังจากพูดกันบ่อยๆ หลังจากนินทาบ่อยๆ ครอบครัวของน้องแมงปอก็อดรนทนไม่ไหวกันเพื่อน ตรงนี้เองก็เลยมีการเรียกพู่กันมาคุยกันเพื่อน บอกไอ้หนูไอ้หนูมาหาแม่หน่อยมาคุยกับแม่หน่อย แม่อยากมีเรื่องปรึกษาแม่อยากจะขอคุยด้วยกันเพื่อน ตัวของพู่กันก็ไม่ได้อิดออดกันเพื่อน มาหาแม่ลำเพยมาคุยกับแม่ลำเพย แม่ลำเพยตบบ่าเบาๆบอกไอ้หนูเองไปคุยกับครอบครัวเองหน่อยหาแหวนเล็ก ๆ มามั่นตัวของน้องแมงปอไว้หน่อย ชาวบ้านเขาจะได้ไม่นินทาชาวบ้านเขาจะได้ไม่ว่าได้กันเพื่อน ตรงนี้เองตัวของพู่กันก็รับปากกันเพื่อนบอกครับแม่ครับแม่เดี๋ยวผมไปคุยกับพ่อให้ หาแหวนวงเล็ก ๆ มามั่นก็แล้วกันเนาะแม่เรื่องจะได้จบ หลังจากนั้นน้องพู่กันก็ไปปรึกษาพ่อกันเพื่อนปรึกษาพ่อบอยพ่อของเขากันเพื่อนบอกพ่อครับพ่อครับฝ่ายหญิงเขาอยากให้ผมไปมั่นหาแหวนวงเล็ก ๆ ให้ผมหน่อย เดี๋ยวผมจะไปมั่นสาววายกันเพื่อน พอพ่อบอยได้ยินแบบนี้พ่อบอยถึงกับตบหน้าขาตัวเองดังแป๊ะแป๊ะแป๊ะกันเลยทีเดียวกันเพื่อน บอกใจเย็นๆไอ้หนูตรงนี้เองงานเล็ก ๆ ไม่ได้ มันต้องเป็นงานใหญ่กันเพื่อน พ่อบอยเขาหน้าใหญ่พ่อบอยเขามีเงินกันเพื่อน ตรงนี้เองก็เลยบอกกับน้องพู่กัน บอกพ่อจะจัดงานแต่งให้เองแบบยิ่งใหญ่สมฐานะกันเพื่อน ตัวของพ่อบอยบอกว่าแบบนี้มันไม่ได้มันไม่สมศักดิ์ศรีครอบครัวเรากันเพื่อน หลังจากนั้นนะพ่อบอยพ่อของน้องพู่กันก็เดินทางมาหาแม่ลำเพยกันเพื่อนแม่ของน้องแมงปอ แล้วก็มีการพูดคุยตกลงกันกันเพื่อนโดยพ่อบอยเสนอราคาให้กันเพื่อนเป็นราคาสินสอดเงิน สองแสนกับทองอีกสองบาทกันเพื่อนบอกผมให้ไปเลยแล้วกันตรงนี้เองเป็นหน้าเป็นตาของครอบครัวผมผมอยากแต่งลูกชายคนนี้กันเพื่อนแม่ลำเพยก็ดีอกดีใจกันเพื่อนผู้ชายคนนี้มีความรับผิดชอบครอบครัวนี้ดูดีกันเพื่อนตรงนี้เองก็มีการตกลงงานแต่งกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันเพื่อนด้วยเงิน สองแสน บาทพร้อมกับทองสองบาทเป็นค่าสินสอดกันเพื่อนหลังจากนั้นงานแต่งก็ถูกตระเตรียมขึ้นที่บ้านบ่อถ้ำกันเพื่อนเป็นบ้านของน้องแมงปอกันเพื่อนครอบครัวของน้องแมงปอเองก็จัดงานแต่งแบบสมฐานะกันเพื่อนมีการไปบอกชาวบ้านร้านตลาดบอกว่าจะจัดงานแต่งมีการจ้างโต๊ะจีนเตรียมอาหารไว้กันเพื่อนก่อนจะถึงวันแต่งประมาณสิบวันครอบครัวของน้องพู่กันนั่นก็คือพ่อบอยได้พาชาวคณะมาที่บ้านของน้องแมงปอกันเพื่อนมาด้วยกันประมาณสิบคนนั่งรถกันมาอาดลาดอาดลาดกันเพื่อนตรงนี้เองบอกว่าจะมาเตรียมงานช่วยกันเพื่อนหลังจากนั้นสองครอบครัวนี้ก็อยู่ด้วยกันในบ้านหลังเดียวกันกันเพื่อนช่วยกันตัดเตรียมงานเอาเต็นท์มากางเตรียมสถานที่กันเพื่อนก็ดูมีความสุขดีก็ดูเหมือนจะราบรื่นกันเพื่อนทุกอย่างก็ผ่านไปวันแล้ววันเล่ากันเพื่อนตกเย็นมาครอบครัวของน้องแมงปอก็ต้อนรับขับสู้พ่อบอยอย่างดีกันเพื่อนเตรียมอาหารให้เตรียมสุราดื่มกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นการต้อนรับตามประเพณีไทยจนกระทั่งวันที่ ยี่สิบ เมษายนก่อนวันแต่งหนึ่งวันครอบครัวของน้องแมงปอก็ได้รับข่าวร้ายกันเพื่อนเมื่อพ่อบอยพ่อของน้องพู่กันเดินมาหาแม่ลำเพยแม่ของน้องแมงปอกันเพื่อนตรงนี้เองเดินมากระซิบกระซาบพร้อมกับก้มกราบงามๆไปหนึ่งทีกันเพื่อนหลังจากนั้นก็เงยหน้ามาพร้อมกับคำรับสารภาพบอกผมไม่มีเงินมาแต่งงานกันเพื่อนตรงนี้เองสร้างความร้าวรานสร้างความปวดร้าวให้กับแม่ลำเพยเป็นอย่างมากกันเพื่อนแม่ลำเพยเองถึงกับเข่าสู้กันเพื่อนงานแต่งก็ถูกจัดแล้ววันก็ถูกกำหนดแล้วแต่จู่ๆครอบครัวของน้องพู่กันดันมาบอกแบบนี้ใจมันสลายกันเพื่อนหลังจากนั้นแม่ลำเพยก็ตั้งสติกันเพื่อนไปปรึกษากับคนในครอบครัวกันเพื่อนไปปรึกษากับน้องแมงปอไปปรึกษากับพ่อของน้องแมงปอกันเพื่อนว่าจะเอายังไงดีสุดท้ายท้ายสุดก็เลยได้ข้อตกลงกันว่างานแต่งจะถูกจัดขึ้นต่อไปกันเพื่อนไม่มีประโยชน์ที่จะยกเลิกกันเพื่อนเนื่องจากว่าทุกอย่างถูกตระเตรียมไว้แล้วกันเพื่อนพิธีการถูกตระเตรียมไว้แล้วข้าวของเครื่องใช้ตรงนี้ซื้อมาเรียบร้อยแล้วกันเพื่อนดังนั้นงานแต่งในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนก็เลยถูกจัดขึ้นมากันเพื่อนสองคนนี้นั่นก็คือน้องแมงปอกับน้องพู่กันก็ได้แต่งงานกันสวีวีวีหวานชื่นกันเพื่อนตอนนั้นเองทุกอย่างเหมือนจะจบลงได้ด้วยดีเนื่องจากว่าครอบครัวของน้องพู่กันตบบ่าแม่ลำเพยเบาๆบอกอีกสิบห้าวันเดี๋ยวผมหาเงินมาเคลียร์ให้กันเพื่อนหลังจากจบงานแต่งตรงนี้เองมีการรับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะกันเพื่อนโดยพ่อบอยพ่อของน้องพู่กันบอกว่าสิบห้าวันจะเอาเงินมาเคลียร์ให้กันเพื่อนเงิน สองแสน บาทกับทองสองบาทตรงนี้เอามาให้แน่นอนกันเพื่อนตัวของแม่ลำเพยก็สบายใจไปเปาะหนึ่งกันเพื่อนคิดว่าได้เงินแน่ๆคิดว่าได้เงินมาใช้หนี้กันเพื่อน วันเวลาก็ผ่านไปวันแล้ววันเล่ากันเพื่อนจนกระทั่งครบกำหนดสิบห้าวันพอดีหลังจากแต่งงานปรากฏว่าพ่อบอยพ่อของน้องพู่กันไม่เอาเงินมาจ่ายตามที่ตกลงกันไว้กันเพื่อนหลังจากนั้นแม่ลำเพยก็กระวนกระวายใจพยายามติดต่อพ่อบอยไปกันเพื่อนตรงนี้เองพ่อบอยก็ยังรับสายอยู่กันเพื่อนแต่บอกว่าผมหาเงินมาให้ไม่ได้จริงๆผมไม่มีเงินก้อนผมขอผ่อนให้ก็แล้วกันหลังจากนั้นพ่อบอยก็มีการมาทำสัญญากับแม่ลำเพยกันเพื่อนแม่ของน้องแมงปอบอกว่าเดี๋ยวผมผ่อนให้เดือนละ สองหมื่น บาทกันเพื่อนปรากฏว่าจ่ายไปหนึ่งเดือนกันเพื่อนจ่ายแล้วจ่ายเลยหลังจากนั้นก็ไม่จ่ายอีกเลยกันเพื่อนแม่ลำเพยก็เริ่มกระวนกระวายใจกันเพื่อนหนี้สินก็เริ่มบีบคั้นเนื่องจากว่าการแต่งงานครั้งนี้ไปหยิบยืมชาวบ้านมากันเพื่อนเมื่อไม่ได้เงินสินสอด สองแสน บาทก็เลยไม่มีเงินไปเคลียร์เขากันเพื่อนหลังจากนั้นแม่ลำเพยแม่ของน้องแมงปอก็ติดต่อไปหาพ่อบอยอีกหนึ่งรอบกันเพื่อนบอกจะเอายังไงกันดีไอ้ทิศเรื่องราวแบบนี้มันผิดสัญญากันไม่ได้ตัวของพ่อบอยก็เลยมาทำสัญญาใหม่ขึ้นอีกหนึ่งฉบับกันเพื่อนบอกผมผ่อน สองหมื่น ไม่ไหวผมขอผ่อน หนึ่งหมื่น ก็แล้วกันแม่ลำเพยก็ไม่ว่าอะไรกันเพื่อนเธอคนนี้มีแต่ให้กันเพื่อนบอก หนึ่งหมื่น ก็ผ่อนมาไม่เป็นไรขอแค่ให้จ่ายให้กันเพื่อนหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันกันเพื่อนพอตกลงกันเสร็จผ่านไปหนึ่งเดือนปรากฏว่าตัวของพ่อบอยไม่จ่ายกันเพื่อนจ่ายมาเพียงแค่ แปดพัน แล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยกันเพื่อนแม่ลำเพยเองถึงกับคิดสั้นถึงกับคิดมากกันเพื่อนเธอเองอยากจะจบชีวิตเธอเองวิ่งเอาหัวหมุงเสากันเพื่อนบอกชีวิตนี้ไม่เคยโกงใครทำไมต้องมาเจอเรื่องแบบนี้กันเพื่อนพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะตัวของน้องแมงปอและน้องพู่กันเองก็รับรู้เรื่องราวทุกอย่างกับการกระทำของพ่อบอยกันเพื่อนตรงนี้เองครอบครัวทั้งสองฝักสองฝ่ายรับรู้ตัวของเด็กสองคนนี้ก็รู้กันเพื่อนหลังจากนั้นสองคนนี้ก็เริ่มระหองระแหงกันกันเพื่อนตัวของน้องแมงปอมองว่าแม่ของเขาครอบครัวของเขาได้รับผลกระทบมากเกินไปเรื่องนี้มันทำลายจิตใจแม่ของเขากันเพื่อนตัวของน้องแมงปอรับไม่ได้ก็เลยมีการตำหนิตัวของน้องพู่กันไปกันเพื่อนทีนี้ตัวของน้องพู่กันเขาเป็นคนเงียบๆกันเพื่อนเวลาเจอน้องแมงปอด่าไปเขาก็นั่งร้องไห้กันเพื่อนมันเป็นภาพที่น่าสงสารมันเป็นภาพที่น่าเวทนาแต่ตัวของน้องแมงปอเขาก็รับไม่ได้เช่นเดียวกันที่ครอบครัวของน้องพู่กันมาทำแบบนี้สองคนนี้ก็เลยตัดสินใจปล่อยมือกันกันเพื่อนจากกันทั้งทั้งที่ยังรักจากกันทั้งทั้งที่ยังคิดถึงกันเพื่อนแต่มันจะทำยังไงได้ในเมื่อสองฝักสองฝ่ายมันตกลงกันไม่ได้พ่อบอยเองพ่อของน้องพู่กันเป็นสายบีดกันเพื่อนไม่รักษาคำมั่นสัญญาจึงมีผลกระทบกับเด็กสองคนนี้เด็กสองคนนี้ก็เลยเลิกลากันกันเพื่อนหลังจากเลิกลากันสองคนนี้ก็ยังติดต่อกันแบบบางๆกันเพื่อนตัวของน้องพู่กันตัดสินใจมาทำงานช่วยพ่อกันเพื่อนพ่อของเขาเองทำงานรับเหมาก่อสร้างหวังเอาเงินไปใช้หนี้ให้กับครอบครัวของน้องแมงปอกันเพื่อนแต่สุดท้ายท้ายสุดนะครับสองครอบครัวนี้ก็ขาดการติดต่อกันเลยกันเพื่อน ตรงนี้เองตัวของพ่อบอยอ้างว่าเขาไม่มีเงินจริงๆถึงขนาดเอาโทรศัพท์ไปจำนำเขาก็เลยไม่ได้ติดต่อกับครอบครัวของน้องแมงปอไปกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดครอบครัวของน้องแมงปออดรนทนไม่ไหวกันเพื่อนตัดสินใจไปแจ้งความตัดสินใจมาร้องสื่อกันเพื่อนเพื่อขอความเป็นธรรมเพื่อขอศักดิ์ศรีคืนให้กับครอบครัวกันเพื่อนจนในที่สุดก็มีการนำเรื่องราวนี้มาออกรายการโหนกระแสกันเพื่อนออกรายการของคุณหนุ่มกรรชัยในเบื้องต้นเองคุณหนุ่มกรรชัยก็ช่วยเหลือครอบครัวของน้องแมงปอไปชุดหนึ่งกันเพื่อนให้เงินไปประมาณ สี่หมื่น บาทกันเพื่อนในการออกรายการโหนกระแสครั้งนี้น้ำตาท่วมจอกันเพื่อนเนื่องจากว่ามีหลายคนสงสารตัวของน้องพู่กันกันเพื่อนนอกจากนี้ก็ยังมีคนเห็นอกเห็นใจแม่ลำเพยกันเพื่อนแม่คนนี้มีแต่ให้กันเพื่อนทุกอย่างมันดูจุกทุกอย่างมันดูตื้นตันไปหมดกันเพื่อนมันเป็นเรื่องเศร้าที่ปนด้วยความยินดีกันเพื่อนถามว่ายินดีเรื่องอะไรเนื่องจากว่าเบื้องต้นนี้นะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอย support แม่ลำเพยและครอบครัวตัวของน้องพู่กันและตัวของน้องแมงปอจะมีคนจ้างงานแล้วกันเพื่อนตอนนี้เองสองคนนี้อาจจะมีงานทำได้เงินไปช่วยเหลือครอบครัวแม่ลำเพยกันเพื่อนแม่ลำเพยอาจจะหมดหนี้หมดสินจากการออกรายการครั้งนี้กันเพื่อนพอได้ตีแผ่ลงในโลกโซเชียลพอได้ตีแผ่ลงในสังคมหลายคนพร้อมยื่นมือเข้าไปช่วยกันเพื่อนและหลายคนหวังว่าสองคนนี้จะกลับมารักกันเหมือนเดิมกันเพื่อนไม่ว่าอุปสรรคจะมากมายขนาดไหนตรงนี้เองถ้าเรารักกันมากพอจับมือกันให้มั่นเราจะผ่านมันไปได้ด้วยดีกันเพื่อนนี่ก็คือข้อความดีๆนี่ก็คือความปรารถนาดีสุดท้ายนี้ก็ขอให้น้องแมงปอกับน้องพู่กันนะผ่านพ้นปัญหานี้ไปได้ด้วยดีกันเพื่อนและก็ขอเป็นกำลังใจให้กับแม่ลำเพยกันเพื่อนเธอเองเป็นผู้ให้เธอเองเป็นแม่จริงๆกันเพื่อนส่วนพ่อบอยผมอยากจะตบกะโหลกสักหนึ่งทีกันเพื่อนปากดีปากเก่งหน้าใหญ่กันเพื่อนแต่ทำอะไรไม่ได้ติดโม้ติดคุยกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดไม่มีหาอะไรเลยทำชีวิตของเด็กสองคนพังกันเพื่อนจะบอกแบบนั้นก็ไม่ผิดตรงนี้เองจำเป็นบทเรียนจำเป็นอุทาหรณ์กันเพื่อนอย่าไปสนใจขี้ปากชาวบ้านมากอย่าไปสนใจชาวบ้านร้านตลาดมากเพราะบางทีชาวบ้านร้านตลาดเวลาเดือดร้อนเขาไม่ได้มาช่วยเรากันเพื่อนเพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม